สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับปกติเช่นเคยนะครับในสองหนุ่มอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
ถืออาวุธมาว่าแต่จะมาก่อสร้างในมื้อนี้
มื้อนี้สิมาเอาปลาเหาะปลาเหาะเออ
เอาไปเอาเหาะครับพี่น้องครับ
เอาปลาเหาะ ใหม่ในฟังห้วย
อืม
เห็นปลามันเข้าหลายอยู่
ปลาเขาอยู่
เออแต่ว่าสิเฮ็ดท่านมันบ่
ครับมาเบิ่งวิธีเอาเด้อเดี๋ยวอ้นอ้นสิจอบไปฟังนั่นให้เบิ่งครับอ้นไปอยากเขาไปไก่มันแห้งเห็นเห็นปลามันบึบออกตัวนึงครับ ก็แสดงว่าต้องหายไปตัวนึงแล้วล่ะ นี่ครับเห็นบ่ อันนี้คือเหาะธรรมชาติครับ ต้นไม้ตัวนี้ล้มไปทั้งต้นนี่เลยครับเด้อ ต้น ถ้ามันเอิ่นเหาะนะครับเด้อหมู่ว่าทั้งจังหวัดอื่นเอิ่นอีหยังทั้งศรีสะเกษเอิ่นเหาะครับบางคนเอิ่นเฮอเอิ่นหยังไป ไหนน้ำพุ่นแล้วมีสองหนึ่งสองสามสามเหาะครับ
ตั้งบ้านเพิ่นก็เอื้อน
แล้วสิไล่มาเป็นเหาะเดียวเอาป่ามาเป็นเหาะเดียว
ทั้งบ้านเพิ่นอื่นเอาฮือ
อืมนั่นแหละเห็นเพิ่นเอิ่นเฮอ
อื่นฮือ
เอิ่นเท่าเอิ่นเหาะ
ตอนนี้เอื้อนเนาะ
ลักษณะของมันเป็นคลองยิงยาวมาปรื๊ดเห็นบ่ของลุงลุงก็เริ่มขึ้นโน่นล่ะ มันมันสิเลิกยุงสีแล้วก็ยิ่งเลิกไปจังซั่นครับ
น้ำไผ่ก็ต่อไว้เบิดแหละโอ้ย
เนี่ยพี่น้องครับเฮากัดด่างเรียบร้อยเด้อครับเด้อ
นี่เสียงปลานิ่นเลย
เฮาเริ่มไล่แล้ว
เสียงปลานิ่นจริงเสียงเสียง
นี่ครับเหาะแรกเฮา
เนาะ
เออ
งานนี่บ่เอา เพราะว่างานนี้เป็นน้ำเป็นน้ำไผ่
<laughs> นั่นล่ะสิทอดไปพุ่น น้ำไผ่แต่แรกว่าจะเอาเหาะนี่แหละครับพี่น้องแนมไว้
ไปเชิญไป
ผัดมาเบิ่งไกลๆมันน้ำไผ่ทั่วว่ะ
ไปเชิญคุณไว้
เออต้นไผ่ครับ
ต่อต่อ
ต่อป่ะ
ต่อต่อ
เป็นเหาะหนึ่งเลยเด่น
ขอนไงเด่นเออ
ถอนไม้
ขอนไม้เดี๋ยวเดี๋ยวยางก่อนขอนบักแหลมนี่
โอ้ <laughs> นี่ละหมองลุงกับพอวิรัตครับมันสิเป็นคลอง กลางคลอง
บัดนี้เลิกแล้วไปแล้วบัดนี้เลิกเลิกแล้ว จะไป
นี่ครับอีกเหาะหนึ่งทั้งหน้า
โอ้ดังดังเอาดังไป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 ดัง
ไปเลยไปเลยไปเลยนี่นี่นี่พ่อพ่อพ่อ
ดังไปดังไป
ดัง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 ปิด
ดังไปปิดนี่
เบิ่งลูกเด้อ
เออเดี๋ยวสิได้โดนลูกนี่
ถอดลายไปก่อนให้เอาก่อน
เดี๋ยว ไปไป ไปไป
ส่งส่งเอา
ดังไป
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เอาปิดเอาเป็นสองเหาะแล้วครับ
มันของ ของเนี้ย ของแล้ว นี่
สอง
เออ ว่าขึ้นจังไหน
ดึง
เออ
มาแล้วครับ
เออแม่เว้ย
เออ
พ่อพ่อพ่อเดี๋ยวเว้ยพ่อพ่อ
เออ อาจจะเอาไว้เฮ็ดเหาะอีกทีนึงครับแล้วอีกทีมน้องไว้คือเก่า ต่อที่สองเขากำลังสิพ่นครับ เออกำลังสิพ่นนี่
ถึงจุดหมาย
นี่แหละน่าจะเป็นก้อนนี่แล้วมั้งก้อนเดียวแล้วมั้งออกมากูสิบ่มีงานใหม่มองหันอีก
โอ้ยต่อที่กันเด้อนี่เด้อ
แน่ตอนใด
ต่อใหญ่เด้อ
โอ้อันนั้นมันต้นโคกแล้ว
ไว้ไปคอยเอากันหรือคอยเอา
นี่อยู่กับอยู่หมังอ้าวนี่แหละครับนี่
ป้าป้า ว่าป้าคนนี้ต้องอยู่ในต่อไม้
เออ โอ้ท่านนี่บ่งานหนึ่งบ่นี่
เนี่ยนี่ละกดมันละกดเนี่ย
ด่างคุณนะเขาเตรียมเตรียมปิดอยู่เด้อพ่อท่านนี่จอดเด้อนั่น
เอาเอาสองมาสองมาสอง
เอาเลย
ระวังระวังระวังอันนี้เด้อต่อต่อต่ออยู่หน้าพ่อลุงเหมือนต่อเป็นตะบาดตีนคน
อันอันที่สอง พอ เออไป
บาตีนระวังระวัง
เดี๋ยวถือไป
ต่อนั่นเป็นตะบาดตีนคน
ไม่ได้จอดตรงหน้ามองนี้ครับต้นในสนิทกัน ครับพื้นที่
ต่อได้ทั้งหน้าต่อต่อค่อยค่อย
เอ่อเหาะที่สองเขาปิดเรียบร้อยครับ
เออ
ด่วนแล้วด่วนกัน
เอาดวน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 ระวังระวังต่อระวังต่ออุ้ยเบิ่งตีน
ดึงดึงมาเด้อพอตาตีมันตาตี ดึงดึงมาดึงมาเด้อมันตาตี
นี่ต่ออีกเออแหลม
งานไงเด้ครับพี่น้องนี่มันงานหน่อยๆนี่แน่เมืองนี่ อันนี้มันต้นใหม่ทั้งต้นเลยเด้
ตัวนี้มันงานสร้าง
<laughs> งานสร้างเลยนี่ต้นใหม่ทั้งต้นเลยเด้เด้ แต่โอนอัปเดตเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้มีปลากระสูบของปลาโคครับส้นหมองนี่โอนบ่มั่นใจว่าอยู่บ่อยู่ครับเด้อหมองจอดดังพอดี
ดัน เดี๋ยว
เออดึงกลับ
เออ
กึ่งกึ่ง
ขึ้นดิเดี๋ยว
เดี๋ยวตอน
ขึ้นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี้เหลืออยู่สองงาครับ
ปงลงปงลงปงลง
กึ่งกึ่งขึ้นก่อนค่อยดึง
ให้ไหนนี่ถ้าจังไหน
เอา ดึงขึ้นแล้วอ๋อพ่อแล้วก่อน
ดึงกลับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงกลับดิ
ไอ้บ่ได้ดึงออกเลยบ่
ดึงขึ้นไป
ดึงออกดิ
ครับ หนึ่งสองมันบ่ได้ออกแข้งสั้นออกแข้งเพราะเม็ดมันสิบ่ขึ้นจังไดเนาะ
หนึ่ง หนึ่งสอง
เกี่ยวด้วย
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นแล้วเอาเกี่ยวออกก็นี่ดอก
ไปเลยไปเลย
เอาขึ้นมาทั้งครบ
เออไปเลย
หนึ่ง หนึ่งสอง
ดิดิมาถนัด
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง หนึ่งมาตัวนี้มาแล้วมาแล้ว
มาสิ
สองหมอมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
เอาขึ้นเลย
มาลุ้นเหมือนครับเด้อพี่น้องเด้อว่าป้าตัวนั้นสิยังอยู่บ่ หาซีมาซิบเด้อตัวนี้อ่อนบ่มั่นใจเด้อครับเด้อ มันมันถึงมองจอดดัง มา แต่พอแล้วเขาก็ลุ้นมึงละ เออสอง โอเคครับ ครับนี่ครับมันมีต่ออยู่หม่องนี้ครับเดี๋ยวเขาค่อยๆแกะออก
หากไม่ร้าย
ขวมมาเลย มันนี่รูดเอาวันนี้
ค่อยๆมาเรื่อยๆก็มาดีๆที่จะค่อย
ครับนี่ครับนี่ด่างกับแหอยู่ เหลืออยู่ส่วงโต้คนเท่านั้นครับนี่ เดี๋ยวเพิ่นค่อยๆตูดเข้ามาอยู่ เดี๋ยวอ้นจะออกจากด่าง
ออกจากมาด่างเอาเขาสีน้ำยาไว้เบิดเลย
หกหกคนเนาะ
นั่นนั่นโอ้ย
อุ้ยนี่ยังอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นนั่นนั่นเอาขึ้นขึ้นเงี้ยเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของของของ
ได้พอลูกจับอันนี้
แน่ออกมันออกมาได้จังไหนไหม โอ้
มันมันเต้นยกขึ้น
ดูมันได้จังไหน
ไอ้ ที่ทวัดถึงกระสังไว้ให้เขาใส่นั่น
มากระทั่ง
นี่ครับพี่น้องครับ <laughs> มาตันได้ปิด เดี๋ยวถือไว้ข้างในเกิดมาได้จังไหนขึ้นมาทางไหนเมื่อกี้
นี่ออกมาทางนี้
นี่มันเต้น
โอ้น้อยเดียวครับพี่น้องนี่คือทางออกเลยครับนี่
มันมันหูมองกัน
เอออันนี้คือทางออกครับนี่เดียวเอาเอาของมาถึงเฮได้เด้อมันสิออกอีกเด้อ เริ่มสู่คนแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ <laughs> เริ่มสู่คนแล้ว
อ้าวหนึ่งแต้ม
อ้าว
น่า
ฮะ
น่าเอ้ยน่า
ไปยัง
คอตี
ไปยัง
สูดด้วย
ปลาสูตร
ไงวะ
ต้นบนยังต้นอันนี้
โยนโยนฝามาเลยฝามาเลย
เอาข้างแหเลย
อันนี้ฝามันตึกถือเลย
เออ
แหบ่นะ
เออเอาแหนั่นละไอ้สูตร
โอ้
ทำนี่ก็เอา
ลุ่นจวด
รุ่นจวด
<laughs> กระสูบครับพี่น้องครับเออเริ่มสวนแล้ว มันเริ่มฟื้นดิล่ะ
เด้มันจ่อ
เฮ้ยเมื่อกี้โอนแน่มาท่านครับหัวโดดมาตำแหน่งไหนเด้ออู้นี่กันออกไปนี่ขึ้นนี่คือไปเลยนี่ไปเลย
ห่าวครับ
ขึ้นเหียคือควนครับ
ถ้าเขายำถ้าเขายำตีนมาดิ
แคบอืม
แคบเข้ามาแล้วมันสิเต้นนี่นี่มันเต้นกลมว่า
เอาเด้อพอพอไปอยู่คุณเลยเดี๋ยวเอาเอาหมองนี้แน่แน่
ขาขาขา
แน่เดี๋ยวเอาเขาไปกันเอาคนเขาไปกัน เดี๋ยวเอาเขาไปอีก
ไปยังล่ะ
เอาเขาไปอีกเอาไปซิด
เขาทิศเลยเขาทิศ
เขาซิดเด้อ
มันสิเต้นขึ้นทั้งเต้นขึ้น
เดี๋ยวปิดไว้
นี่ล้อขาล้อดังเลยเด้
น้อยเดียวครับพี่น้องครับ
เหยียบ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 ดิดิ
เอาช่องไหนวะ ป้าอย่างเขียงหน่อย
พอจอดก่อนจอดก่อน
ก็เขียงหน่อยมันติดดัก
อันบ่ใหญ่กว่ากับโตทอกัน
เอาเบิดล่ะป้า
มันเริ่มฟื้นแล้วครับพี่น้องครับเริ่มสู่คนแล้ว เพราะว่ามันมันปีนแล้วเด้มันแคบแล้วเท่านี้หนึ่งพื้นที่นิดเดียวหนึ่งนี่ เอาสิได้ลุ้นกันเหรอ
เอาเหยียบเลยเหยียบเลยจะค่อยเอาแหไหลลงทีน้อยน้อยขางน้อยน้อยน้อยเลย
แต่ว่ามันคือจังตีนแกนแห้งแท้จงพ่อป้ามันอันทักเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตูไปถึงปุ่นเด้อ
ดินมันแกน
บ่เอาไว้หันก่อน
มันต้องมีผู้รอตีนแหบ่
ต้องเรารออีกทีนึงครับ
เหยียบเหยียบลงเขาๆซื่อๆเด้
อืม แต่อย่างน้อยเขาก็แฮปปี้แล้วครับ
เข้ามาเลยพ่อลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าเหยียบโค้มหญ้ามาซื่อๆ
โอ้ นี่ แก่นพอเลย
แต่ว่าดินแกน
บ่แม่นนาวเลยบ่ซ้ำ
แต่ตีนนั่น
เออหนาวที
เอาเด้อ
ใต้แข็ง
ระหว่างที่เขาไปลบมันก็มีส้นแน่อยู่แต่บ่หลายปานใดบ่นะ
ไม่ไม่
แต่กันส้นคนแสดงว่าต้องหลายเด้ครับกันส้นคนใด
ซ้ำต้มหมดเก็บที่
ตอนพี่แหลงคุมไปเลย
เหลือเหลือแต่บัวครับแน่
เออ
ไปหยัง
ปวดเตอ ปวดตะเพียนเฮ้ย
ตะเพียนอีกแล้ว
ว่าแต่เพีย
เออ
ตะเพียนยาวไงเอาเอาไปไหม
อ้าวก็สั่ง
ไอ้ก็สั่ง
เออกระสั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากระสั่ง
เออ ปลาตะเพียนครับ
ตะเพียน มาทักมาก่อน
หมอนี่ปลาตะเพียนคือเก่าหวยเดียวกันครับอดีตเขาหามวันโอ้ยปลาตะปลาขึ้น <laughs> ขี่กันเยอะ
ผมนี่บ่สู้หนาวเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่งแต่ผมน่ะมันถึงถึง
มาฟัง มา
เปิดออกเนี่ยเปิดให้ลุงเนี่ย
มาห่วยฟังทางนี้มีปลาตะเพียนเนาะ
สิรุด
คุณหนาวกันหนาวพูด
เออหนาวหนาวกันหนาวโหด
เขาบ่หนาวผมหนาวจังวะ
เออ
เบียดบ่มีบ่จังว่าอยู่
ไอ้
เฮ้ยดอกดอกกระทึงร้อยแหพี่เลย
บัว
ลอยอยู่เทิงบ่
เออพี่
เมียนมันโลดกันจับได้เมียนก่อนเลย
จับบ่ได้เลย
นี่มันเหี่ยวเดียวรวด
เฮ้ย
เอาให้เอาไว้ให้ผู้ลกหญ้า
ปลุงว่าคือปลาตะเพียนครับ
เอา
อันที่
เป็นดอก
ไว้ให้ผู้ลกหญ้างม
ปลาตะเพียน
แบบ
จับน้ำ
น้ำแหน่
คือปลาตะเพียนปลาเก่งนี่ล่ะซูน
แน่เด้อ
บัว
ตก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 อยู่นี่นี่
มันหลายตู้ใครไหน
เอาไว้ให้ผู้ลก
หลายพูด
เอาไว้ผู้ลงหยาจับน้ำแน่ต้องเชื่อ
หญ้าดึงน้ำแหน่
มันบ่หัวสิมีน้อยมีหลายบ่
มันพอได้งมนะ
ลกเมื่อยซื่อๆบ่ได้จับผู้ตู้บ่แม่นนะ
บ้ามีแท้
อืม
แบ่งกันจับเนี่ย
ก็ได้สู้คนตัวนี้
จับน้ำแหน่
เรื่องของมันต้องคักเติบแล้วจังว่าบ่ทันบ่ทันลกหญ้ายังสู้เนาะ
หลายโห
เอายอปานนี้สิบ่ให้ก็ได้แน่บ่เว้ย
กันเอายอดบ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับเรื่องป่า
บ่ได้ซ้ำนี่ก็ขี่ใส่ซะเลย
อันนี้ซ้ำนี่ก็
อ่ะสิปิดป่าแล้วบ่
ประเทศบาป
อ้าวน่าจะได้ลุ้นป่าแล้วครับพี่น้องครับ
จุ่มผักหนีไว้
ปึ้ง
ก็บูดด้วย
ป่ากับว่ากระบด ถึงด่างขาดเลยเด้อเดิน
เอาหนีออกไปได้
แห้งๆเลยนั่นค่อยลัดออกแล้วครับมา
อ๋อมัดเขาที่นี่
มาครับมาพี่น้องมาหน้าที่สำคัญเท่าก็คือการจับปลาครับมาพี่น้องครับมาลุ้นปลา
ป้าก็ได้
เอาไว้จับน้ำแน่เลย
น้ำกันเลย อะไรเหยียบลงเลย
เหยียบ
เนี่ยอันนี้เมื่อกี้บอลอีกอย่างเมื่อกี้
เอาไว้ น้ำแน่
ไปยัง
คือป้าป้ายังบอลสูงวะ
นั่นล่ะมันลอยเห็นบ่มีอันนี้
บ่ ป้ายังวะ
บ่อนแดกหนึ่ง
บอลสูงนะเอาเหยียบลงเลย
นี่งามใหม่อันนี้บ่ได้ออกบ่
นี่
งาใหม่อีหยัง
ไงยัง
งามใหม่เอาเนาะ
เปิดออกทั้งตีน
ขันว่าไงก็หาหาเห็นก็เอาไว้สั่นละ
บ่สั่งมันไว้นี่ก่อน
ตกตกตก
เออก็หาเห็น
เฮ้ย
แต่ไงเราออกเลย
เหยียบเลย
อ่าครับตอนนี้เพิ่นเหยียบแล้วครับเด้อ
แต่ขนาดเอาออกปานนั้นใบไม้ยังหลายอยู่เลยนี่
เฮ้ย
หาพ่อบ่ป้า
งามใหม่ก็ไม่ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
เนี่ยปรุง
โอ้
ไป
เรียงหลายอยู่
อุ้ยปรุงเลงผีเว้ย
ก็แทงตีนนะนี่ต้นหนึ่งพอนี่
ปรุงเรียงหลายอยู่
ป้ายังปักปักตีนอยู่วังหัน
เฮ้ย
ปรุงเรียงเพียงหัวเขา
เฮ้ย โอ้หนูปลาดุกอุ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่ออยู่นี่ตอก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 อยู่นี่
ไป
อีหลีทางนี้มันเหยียบไปแล้ว
คือตำตีนเลย
เอา
เฮ้ย
ใช่ เอาเหยียบปลาคอเลยเว้ย
มา นี่นี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปได้ในเอาเหยียบนี่เอานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
ไปไป
เอ้าป้าหยัง
นี่
ป้าหยังซุนปูปัดปูปัดอยู่ทั้งพี่คือกันสิคุมมาอยู่บ่ได้เดี๋ยว
บ่ตีนอ่อนบ่ นี่อีสายอ่อนนี่
เดี๋ยวก่อน
อุ้ยเอาอ่อนว่าปลาดุกเอาปลาดุกนี่นี่
เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน ตัวนี้บ่
เออ นี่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 เออเห็นไหม
ขันมือกับปลาดุก
ปลาดุกบ่
ปลาดุกบ่
นิ่มๆเงาๆ
น่าอ่านปลาคอเว้ย
ปลาคอครับ
เลยให้ให้กระทั่ง
โอ้ยได้ปลาคอ
กระซัง
ปลาดุกบ่วะ
อ่อนปลาดุก นี่ครับมาบรรลุนะเอาเด้อ
คือคือปลาดุกอยู่เว้ย
นั่นตีมันมึนๆอย่าอย่าตีไปต่อแห้งเลยแท่งเลย
เออเดี๋ยวก่อน มันของเออ มันของแฮยันมันออกบ่ได้ง่ายเดี๋ยว
เออถึงแท่งเลย
สองศพ
นี่
เออเอาได้ปั้นปลาคอเพิ่มนะครับเด้อ
อืม
พ่อทั้งสองศพเลยบ่
สองศพดีกันข้างกับใต้แข็งปะนี่
เดี๋ยวก่อนอุ้ยมุนอุ้ยปุ๋ยแห้งเสียออกบ่ได้ง่ายเลย
ดูดอยู่ในใบใหม่เลย
คันว่าปลา
อุ้ย
หมุน
ดุก
ใบใหม่หนา
ใบใหม่
ลงไปเบิ่งเด้อ
หน่อยนี่เนาะ
ใบใหม่หนายังวะ
ใช่
ไปหยัง
อู้เมียน
เต้นไปเต้นไป
บ่ ครับทั้งลูกกับพ่อครับ
เดี๋ยวนะ
ป้าบ่
เออป้าพอลุง
ป้าบ่วะ
อันนี้อันนี้คือ
เหยียบไปละ
สงสัยสงสัย
ก้างเงี้ย
กลางแหเด้อ
คือกันล่ะนี่ เดี๋ยวสิ
พอกระลงวะ
เดี๋ยวสิมุด
แม่ตอนนี้เป็นสามคนครับเป็นดอกข่าวที่พอไปตอนนี้อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพอลุงพอลุงทะลุ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นเป็นแบน
โอ้โอ้เมนเมน
โอ้ยอันนี้บ่แม่นเลย
เดี๋ยวเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
ให้พอแล้ว
ไม่ยังวะ
ไปหยัง
เดี๋ยวเด้อ ตัวนี้ตัวเป็นแบนเด้ออุ้ยอุ้ยยังอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยปักมือ
เฮ้ย ปลาดุกอีกแล้วบ่เอ้า
ปลาดุกบ่
ปักตีน
ปลาดุกบ่นิ่มนิ่มนิ่มเลยคนปลาดุกอีก
อุ้ย
เนี่ยพ่อบ่นี่ต้นนี้นี่อุยุได้อ่อนอยู่ดีนี่
เดี๋ยว
อุ้ยไปยังวะ
อีหยังสุดที่เฮาอยู่หั่น
ปลาดุกอีหลีเว้ย
หมอปลาดุกบ่นี่พ่ออ่อนกับปลาดุกอีกแล้วนี่
เออ
พอมา
เดี๋ยวให้เอาเอา
บ่ บ่ไม่หลับตื่นแล้วบ่กล้าจับเลย
กันว่าปลาดุก
มีเอาหูเดียวกันอยากเมียนปลาดุกเลย
กันว่าปลาดุกเขาบ่อยากกัน
ว่าอยู่มันก็บ่มาบ่ถึง
เดี๋ยว ป้าปักตีนปากกาไอ้ปากกา
ของตาแหเว้ย
บ่
อืมปากกาปากกาหน่อย
อุ่นอุ่นเสียอุ่นมากะที่เราโดนอ่อนอย่างมันแทงอ่อน
ปากกา
ปลาดุกมันก็ดิ้นมันของตาแหออกยาก
บ่มีปลานิ่นปลาหยังพอโตเลย
โอ้ยปากกา
ข้างๆนี่ปลาตะเพียน
มาจับปลาดุกดีกว่ามาจับปลากาดิอุ้ยตึงสาวตึงสันครับพี่น้องครับนี่
เอ้ยเอาออกยากเอาออกทางใต้กับบ่ได้ นั่น
ไปแล้ว
เอียง
ปลาคออุ้ยไม่ตำแหงอยู่ว่ะปลาคอตัวใหญ่เติบเด้อ
บ่ อุ่นลัดไปแล้วอุ่นบ่ตันก็มาหาอุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาปล่อยไว้นี่ก็นอนปากกาหน่อย
ตำพอลุงบ่หั่น
ปากกาปล่อยมันหลุดปากกาปล่อยปล่อยมันหันละ
ปากกาหน่อย โอ้ยเดี๋ยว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 
สิเต้นออกเด้
ปากกาปล่อยไว้นี่เด้อ
โอ้ย
เอามาเบิ่งเอา
ปากกาปล่อยไว้เลยกลาง
เดี๋ยวนั่นนั่น
เอาเบิ่งในอุ่นก่อนนี่
แหเลย
จะไปเบิ่งตัวนั้นก่อน
อุ่นอุ่นไม่ได้เหยียบเลยอุ่นตีนโอ้ปากกาตีนใส่
นี่นี่ปลาคอปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
ให้ให้
นั่นน่ะโอ้ยโอ้ย
ตั้มอยู่นี่
ปลาดุกนี่มันต้องใจเย็นๆ
ให้ทิศวัฒน์เอาดีกว่าปลาดุกข่อยบ่กะ
อุ่นเสียวๆเด้อเอา
นี่นี่นี่ปลาคอใหญ่อยู่แถวนี้
อืม
อยู่ระหว่างตีนหน่อยเด้อ
ตั้มอยู่นี่เด้
เอาตีนต่อต่อเบิ่งนั่นน่ะเห็นมันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยเหยียบละ
เออเออ เดี๋ยว ปล่อยปล่อย
ระวังเด้อต้น
เดี๋ยวขอยเหยียบละ
อืม
ปากก็พอ
เอ้ามันบ่ติด
ปลาคอวะ
ปลาคอตีตั้มอยู่นี่
ดอก
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบจ
คุณครับพี่น้องครับป้าหลายครับพี่น้องครับว่าแต่สีน้อยบ่แม่นตัวนี้
จมตีนอยู่
เน็กใส่งามมัน
ถ้าถือว่าได้จับตลอดเลยครับนี่
ไอ้หัวมัน
เอาพอเดี๋ยวแน่มุด
แต่มันกับโตบ่ค่อยใหญ่ครับ
ไหน
นี่นี่นั่นตีนข่อยนี่อากลากเลยนี่
ปลาดุก
นี่ข่อยเหยียบกดใช้กี่ตีนนี่เอามึงจิตหลอดมึง
อย่าอย่าเหยียบแห้งอย่าเหยียบ
ใต้กับใต้ไปยังไงอ่า
อย่าเหยียบแห้งอย่าเหยียบแห้ง อ่าครับเป็นหมูต้องสองคนแล้ว
โอ้เอาข่อยปล่อยเลยเด้อ เอาเอาปล่อยเลยปล่อยแล้ว
ดูดิ นี่นี่พุ่นลุงนี่ปลาคอ
เออเดี๋ยวก่อนไอ้พอเอาขึ้นตอน
ตัวใหญ่ดิ
นี่นี่ก็โตพอนี่ก็โตจับตัวใหญ่ขึ้นกัน
บ่
เออเอา
บ่แม่นตีนคนตัวนี้อุ้ยอีหลีสปายดีซ้ำ
อีนี่ดีเนาะ
ว่าตัวเหยียบตีนคนแน่
ได้แล้วบ่
ยัง
นั่นรุดเลยบ่
เนี่ย
บ่
พี่ตัวหนึ่งอยู่พี่
ตัวนี่อ่อนนี่ตัวนึงนี่
แน่ตั้งหากนี่ตัวนี้เหยียบไว้แล้ว
บ่นี่นี่พุ่นลุงเอาตัวนี้วะ
มันไปยังเดี๋ยวเดี๋ยว
อู้ดูสิ
น้องว่าพ้นลุงหนาวยังแปลกขนาดเลยที่นี่หนาวแห้งไหน
มันปลาดุกเปล่า
ขานี่บ่
ดุกดิ
นั่นโอ้ยมาดูต้นงามเว้ย
นั่นครับปลาดุกอีกแล้วครับ
มาดูหวย
นี่นี่นี่
นี่บ่
เออนี่นี่
เดี๋ยวเด้อ
เอาค่อยๆ
ปลาดุกเนี่ยมันต้องใจเย็น
เอามีดปลาดุกสองตัวเลยครับ
ปักมันบ่เจ็บหรอกแต่ว่ามัน มันปวดทนละ
มันก็สำคัญตัวนั้นเจ็บคือเก่า
ใครค่ะ
โอ้ทกเอาแล้ว
ผู้ใดอยาก
แน่โอ้ตาย
เนี่ย
คนหาขากับพ่อ
เนี่ย
น้ำเนี่ยว่าโอ้
เออ อีไทย
ย ปลาไทยอุ้ย
ไปไทย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวถือไว้โอ้โหครับพี่
ตาย
ของแท้
น้องครับอีไทยครับ
อุ้ย
ปลาไทย
แท้
ไทยใหญ่
อี
เฮ้ย
ของแท้งามๆเลยบาน
ไทยใหญ่ โอ้นี่ตีนเหยียบป้าอยู่
ไป
บ่
อีกตัวนึง
ไทยแท้เด้อ
นี่ ร้านพัด
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกขึ้น
ไทยแท้
ตีนเหยียบป้าอีกตัวนึง
ไทยแท้ไทยถุน
โอ้ยไทยใหญ่เอ
นี่แหละไทยแท้ไทยถุน
้ยสุดยอดเลย
เออไทยไง
นี่ไทยใหญ่
พัดปล่อยออก
ก็บอกเลย
โอ้
ไปไทยต้น
ว่า
ยมาตกออก
น้อยๆเลย
ก็แต่จับเลี้ยว
ผมรู้มาจับน้ำ
จากแล้วเห็นมูดไปมันตันใดเลย
โอ้เดี๋ยวไปไทยตัวใหญ่ซ้ำนี่มันก็สวงเลยเว้ย
เอามาหาเบื้องต้นนี้มันปะค่อยอยู่ตรงนี้
นี่มันก็ต้นนี้อยู่นี่
อันไหนตัวใหญ่ซ้ำนี่เราไปไทยมัน
ร้านพัดปล่อยยกตีนขึ้นตาย
มันก็ต้มแซ่บ
ไปอีกตัวนี่ โอนมาแต่จับเลยเว้ย
ตายพอลูกมาท่านไปถึงขาน้ำ
แน่ออกออกจากนี้อีหลีเด้อไปทางนี้ออกออกทางนี้เหรอ
ไปไหน ให้ ไปไปอุ้ยนี่นี่ให้
นั่นนั่นอ่าครับบอลละ
ให้ไปพุ่น
เอาลัดไปทางกลาง
วางหันกุ๊บปวดเอาปลาคอแต่ว่าน้ำปลาคอเหมือนมาพ่อปลาไทย
อืม
น้ำปลาคอได้วางหัน
ไปไทยหางแดงจีตวดแซ่บอยู่
ไป แต่ยังไปใกล้เลี้ยวแท้
ป้าหยัง
บ่เห็นเลย
ปลาคอตัวนั้น
เรื่องของกลางก็เรื่องของแน่น
ยังป้าหยังป้าหยัง
ปลาคอตัวนั้นจกเหงือกก็ได้มันแห่งดินหลุดมือ
นี่นี่ตัวนึงตัวนึงตัวนึงปัจจัยวะมึงมึงมึง
สวงบ่
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเอา
มึงตัวนี้
อย่าอย่า
ป้าหยัง
เอาไปยัง
เย็นแห้ง
เนี่ยลุง
ป้าหยังป้าหยัง
ใช่บ่เนี่ยนี่นี่นี่ไปละ
กันเป็นปลาไทยน่ะให้เกียรติมันเนี่ย
เดี๋ยวรัดเดี๋ยวรัดให้
ละละให้เบิ้ง
ปลากาหรือปลาเข่ง
เฮ้
โอ้ปากกาตัวนั้นละ
บ่
อย่า
บ่
บ่นี่นี่
เฮ็ดแห้ง
ปลากาบ่
นี่ป้า
ปากกาปากกานี่บุลุง
เนี่ยมาอยู่ใกล้กันบ่นั่น
ปลาไทยบ่
บ๊อบ
ปลาคือปลาปลาไทยกับปลาจูดล่ะ
ปากกาบุลุงบ่ได้เอาเด้
เจ้าเจ้ามาก็ได้นี่ปลา
ปลาไทยนี่อุ้ยพี่เหยียบเหยียบปลาคอเหยียบปลาคอใต้ยังไรเลย
ปลาไทยบ่
เอาเลย
เหยียบคอหักเลยใส่ไหมเลย
เนี่ยให้ป้าป้าอยู่ใส่
ว่าคันแม่นปลาเข่งกับ
นี่ละนี่อยู่ในตีนพ่อลุงนี่
ปลาเข่งนี่แม่ใหญ่แห้งคักเด้อนี่
อุรัดไว้แล้ว
เฮ้ยล่ะ
คันแม่นปลาเข่งแม่ใหญ่แห้งคักเด้อตัวนั้น
บ่ สิปลาสูตรเด้อนี่เด้อ
ไหนอุรัดไว้แล้วคือบ่มาถึงอ่อนเด้ไปทางพุ่นดอก
ให้ บ่บ่บ่
บ่มาถึงอ่อนบ่เม็ด
ใช่
อ่อนที่รัดไว้มันบ่มา
ใช่
คนรอแล้วอีไปอะ
ใช่ตัวนี้
ไปยังวะ
ปลาคอพันแหอยู่
ปะคอ ในท่านนี้มีคนบ่มีคนมาหาเลยไหมไปลงแต่ทางลึกเลย
ให้ทุกคน
กูบ่ขึ้นอีหลีเลย
ปลาคอพันแห
บ่ปลาไทยกับปลาสูตร
ปลา
เงาไหม
ขันปลาเข่งกับแม่ใหญ่แห้งโพดเด้อมันแม่นอยู่บ่เดี๋ยวก่อน
ให้
อู้ฝันหรือป้าหยังฝันแห
ตัวใหญ่ได้นี่
เดี๋ยวก่อน
นี่นี่นี่
ฝันแห
นั่นนั่นนั่นเอา
นี่ตัวนึงนี่นี่
นั่นนั่นนั่นเอา
นึกนึกนึกให้อยู่
ให้ ให้ ให้
โอ้ไปเหยียบ
ให้
เดี๋ยวเดินปรุงเลงอยู่ไหน
แน่
มาจะ
เดี๋ยว
ลูก
เลื่อนลัดไว้
ปรุงเลงอยู่ไหน
แรงอยู่ไหน ตัวงามไหนตัวตัวตัวงามไหน
อย่าให้ออกได้เด้ หมด
อืมเป็นปลาไทยเหรอเด้อ
เดี๋ยว
ปลาไทยบ่
อืม
อ๋อนี่เรียบร้อยปลาคอ
บ่ ปลาคอบ่
ปลาคอ
บ่
นี่ปลาคอนี่ใส่อุ่นนี่
เฮ้ยอีสานนี่บ่
หมออีใส่พี่
เดี๋ยวก่อนให้ค่อย
อืม
เดี๋ยวเด้อบ่แมนบ่แมนอู้
ในปลายตีนในปลายตีน
มันสิมาไว้แท้ เดี๋ยวเด้อผมหมุดเอาเด้ออย่าปวดเด้อ
เออ กับลงสามคนครับตอนนี้ครับ แต่พอเวลาเพิ่นนับปลาคอเท่าแรกแต่เอาบุเออเอาตกไปเพิ่นละ โอ้โหอะไรเดี๋ยวปลาคอครับ
บ่แมนดอก
ไปกระทั่ง
ยังบุลุง
ที่ว่าไก่กันทั้งเห็น
อุ้ยเดี๋ยวก่อนปลาเค็งแม่ใหญ่แต่
เฮ้ย
เนอะ
ฮะ
แม่ใหญ่
กินไม่ใหญ่วะ
ปลาเค็งตี
วะ
กูว่าแต่ปลาหยังกูงงมึงรถปลาเค็งเลยนี่
เออ
โอ้ปลาเค็งแม่ใหญ่แต่เต็มมือเลย
อืม
ปลาเก่งคือปลานิ่นหน่อย
ปลานิ่นบ่
ปะนินนั่ง
ยันปลานิ่นหน่อยดงอันหวยอันนี้มันปลานิ่นเลย
บ่นะเว้ย
บ่ขอ
ไม่พอพอพอไม่ใส่ปะคอ
โอ้ย
อู้ถืออย่างวะเมื่อกี้วะ
ปวดมาเป้าหวยเลย
ปลาเค็งยังสิแม่ใหญ่ที
ถืออย่างวะโอ้บ่แม่น
มึง
ถึงใหม่โอ้เนี่ย
ว่าหยังกันแน่มึงหูมึงก่อน
โอ้ยบ่แม่นเจ้าของว่าประสูตินี่หั่นมัน
เออเนี่ยเออน่าจะไม่ประสูติแล้วมันทวีแล้วพ่อนี่
แห้งไหม
ไป
เด้อเด้อเออมันมันปืดไปเลยเออ
แม่นประสูติกับปลาไทย เออมันปึดเนี่ย
นี่มันซุ่นอยู่มันต้องนี่
แห้งทั้งแห้งขนาดนี้
ปึ๊ดในไอ้ซุ่นหางมันค่อยๆหนึ่ง
พี่เอ้ยแหยังลอยอยู่ตัวนี้
แหมันขี่ลังยาหลายโพด
ปวดออกบ่ได้
ว่าหยัง
ปล่อยว่าเป็นปลาเค็งทีตัวมันยังแม่ใหญ่แฮงแต่
เออแม่ไงก็ปลดเอาโลด
กำเต็มกำมือเลย
มัน
ปลาดินดิ
นั่น
ปลาเค็งแต่พี่ไก่บ่
มุดอีกแล้ว
เนี่ยเวลามุดบ่บอกเลยครับมันมุดลงเด้อ
มุดอีกแล้ว
โอ้ปลานิลหน่อยบ่มันแม่นบ่เว้ย
ก็กระเดิดเว้ย
ปลากระเดือตัวเก่านั่นละ
ปลากระเดือด
มันของหลายโพด
ปลากระเดือดราคามันละปลากระเดือด
นี่มันชุ่นอยู่คือปลาไทยเนี่ย ไอ้นี่มันมี
โอ้เด้อ ปลาคออีกละ
เนี่ย
คันว่าปลานิลบ่แม่นดอก
ไทยให้นั่น
ปลาคอบ่อ่ะ นี่นี่ปลาคอตัวนี้ก่อนนี่ เกี่ยวกับขาตีนแหเลยล่ะ
โอ้ยมันโป่งอยู่นี่
ระวังก้าง
เป็นปลาไทยเด้เจ้าของว่า
อู้อู้ดิดอู้ดิดดิดแห้งว่ะ
ดิแห้งแล้ว
เรียบร้อยครับ อะไรวะ
ป้านี่ก็จับยากเด้ปลาเข็งอีหลี
โอ้
เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ
เข็งนะแม่ใหญ่แต่
โอ้โห
โอ้ยปลาเข็ง
ปลาเก่ง
กำจนติดกำมือ
ปลาเก่งห่วยครับสุดยอดเลย
ปลาเข็ง โอ้ตัวใหญ่แห้งอีหลีดอก
ตัวยังอีดีเลยสุดยอดเลย
ได้ข่อยว่าแต่ป้าหยัง
จับมือได้เลย
แล้ว
อื้อ
จับมือเลยเลย
รับปลาเข็ง
จังจะเก็บหุ่น
เอาเวลาเดี๋ยวปลาคอนี่ตัวนี้ละ
ก็ขอ
โอ้ยปลาเข็ง
แจมๆเลยครับ
ปลาเข็งปลาเข็งโพดเว้ย
กูว่าปลาสูบใหญ่เลยล่ะแม่นปลาเข็งตุ้มอยู่บ่
เออ
บ่แม่นบ่แม่น
ปลาเข็งมาฆ่าแต่
โอ้ยปลาเข็งแม่ใหญ่แห้งเถอะวะ
ตั้งแต่แรกๆคุณตัว ไอ้ที่บอกกันว่าปลาเข็งเอาฆ่าไว้แต่แรกๆให้ปล่อยให้ให้ปล่อยไว้ฮะ
อันนั้นปลากาเด้ อันนั้นปลากาเด้
ไม่ปลาเข็งตัวนี้บ่
บ่
ไม่ปลาเข็งตัวนี้บ่
ย่านปล่อย
บ่ผู้บีบเจ้าว่าขี้แตกแม่งปลากา
ย่านปล่อย ย่านปล่อยปลาเก่งตัวนี้ว่าจะประกาศนะ
เออ
เอออย่าปล่อยปลาเข็งตัวนี้มาแต่ปลากา
บ่หยิบบีบหัวจะ
ปลากายังอยู่บ่
เฮ้ย
ปลากานั่นอยู่
บ่ได้ยังคือแห้งแต่ว่า
บ่
เอาดึงแหบ่
ปลากาติดจ้อมอยู่ปันนี่สิมัด
โอ้คนดึงแหไว้คนทอตึกไป
ป้า
แม่
อันตัวกูยังหักเลย
ขนาด ขนาดขังแคบๆตอนนี้ยังหาหมูบ่พอยังไงเนาะ
ได้มันโป่งนะคนเนาะ
อืมป้ามันเร็ว ป้ามันเร็ว
นี่ขนาดขังจ้อๆ
ใบไม้เจ็ด
ปลาเข็ง
ขังจ้อ
พอเบิ่งอิหยังป้าปลาเข็งกับปลากานี่ ปลาเข็ง
ปากกาอันผู้ลุง
ปลาเข็ง
อุ้ยแหยังลอยอยู่อยู่สิ
ปลาเข็ง
แหยังลอย
แหยังปุ่งอยู่มันค่าอันนั้น
นี่ยังยังว่า
อืมสมพมันบ่เห็นไหม
ประสูติจุด
เอาบ่ปลาเข็ง
บ่ประสูติกับปลาไทยเลยยัง
เอาบ่ปลาเข็งนี่มันมันคือสิบ่ใหญ่
เก่งบ่
บ่ใหญ่เว้ยบ่ใหญ่
มันไปนะคนดัดดัดอยู่
เอาบ่นี่พ่อนี่
โตบ่ใหญ่ก็บ่อยากเอาปานใด
<laughs> เอาบ่
ไผ
เราจับเบิ่ง อยู่อีสาย
โอ้
โอ้
บ่แม่นไทย
ยปลาไทยปลาไทย
โหลูกเก่า
โอ้ยดารา
เออ
ดาราปลาปลาอีไทยแม่นี่ล่ะ
ไป
ปลาเข็งบ่พอ
ปลาเข็งเหยียบจนหลอนเบิดแล้วล่ะ
<laughs> แต่ว่าน้ำมันอะไรก็ได้
สั่งมันมันมันผันแห
เออ
อีหยัง
อิหยัง
น้ำยังปักตีน
ศิลาด้วยให้
เบิ้งเบิ้งอีหยังปักอี
เฮ้ย
ขอนอีหยัง
นี่
ใบใหม่หลายโพดอยู่ทาง
เฮ้ย
โอ้ขอนมันยึกใส่กันซื่อดอก
ใต้มัน
ว่าขอนหยึกเว้ย
โอ้น้ำยังปักตีน
<laughs> ต้องเหยียบใส่กัน
กระเดือดนี่เนาะ
บ่แม่นอันนี้แสดงว่าคนละป่าละ
โอ้ยเหยี่ยมมันจะตายเออปะบูน้อยู
ปะบ
ปล่อย
ใต้บ่
มันจะตายแล้วบ่
บ่ใต้เอาย้อนไปเลย
โน่นไปปล่อยอันนั้นเถอะเอออาปากได้สิ
มันบ่ใต้ ย้อนขามออกไปทางนอกคุณ
โอ้
บ่ใต้ด้วยอีหล่ะ
<laughs> ย้อนไปทางนอกเลย
ไปไปไป
<laughs> น่ะเว้ยมันใต้อย่างใดจวดไปเลย
ไปพูดนวล
ต้องเสกน้ำเต้นเสด็จเนาะ
<laughs> เออมันมันมันมาใต้
มันทำท่าดัง
ปะบู ปะบูยังบ่เหยียบถือบ่คนเนาะ
เบ้าแล้วบ่
เฮ้ย ครับเลย
ครับเมนูเฮาพร้อมเสิร์ฟได้ครับเด้ออันนี้คือปลาที่เฮาแบ่งออกมาทำกับเขากินมื้อนี้ได้เมนูเดียว
อ่า อ่า
แกงอย่างเดียว
อ่า นี่ครับแบ่งไปสองผ้าบ่มีผักอ่อนปากเลย
มันบ่มีผักครับ
เออ
มีผักบ่มีผัก
มันบ่ได้เก็บผักพร้อมก็เลยบ่ได้จี้จวด
<laughs> น้ำท่วมเบิด
แกงปลาตะเพียนแหน่แกงปลาสูบ
<laughs> เออ
มีหอมนำ
แหน่
มากินข้าวในกันพี่น้องเออ
ครับมากินข้าวครับ
หน่อย
กินข้าวสวยในกัน
อ่าลงมือเลยเพียงไหน
ต้มปลาฮ้อนๆใส่ผักขะแยง
หอยแยงบ่หลายจ้ะ
อืม
ลมแห้ง
มันก็แซ่บตำ
หอมผักขะแยงเห็นบ่
แซ่บตำกินปลาหวยนี่ล่ะ
อืม แหม่ไปแยงได้มาทางใด
ผักขะแยงแม่โตซื้อมา
อืม
แบ่งเอามาสองสามต้น ใส่หลายหอมแห้ง
อืม
เนี่ยเที่ยวเขายังไม่สวยหน่อย
บ่ข่อยสิเอาเขาอัน เขาอ่อนๆนะ
โอ้
อืม
เออ
อ๋อนี่เขาแข็งแห้ง
เขาแข็ง
อืม
เขาอ่อนข่อยมันบ่ใครกลืนปานใด <laughs>
<laughs> เต่าแห้งปะนั่นบ่
เดี๋ยวข่อยเจ็บทั้งสองข้างเลยเด้เจ้าเออข่อยถอนดิ
เนาะ
อันนี้ก็ค้ำกันอยู่นี่กินได้ได้ ต้องกลืนก้มเอา เขาแข็งของเจ้าอันนี้เขาอ่อนของข่อย
ไปหาหยังไปหาหมอไปถอนเขียว
ถอนเขียวดีว่าไปหาหมอไปหาถอนเขียวโอ้ยจะกินยังได้
มาหยังล่ะมาถอนเขียว
เลี่ยมได้ล่ะ เคาะปอกปอกปอกอยู่เพิ่นยังสิผิดเหลี่ยมอยู่
เสียออกหมดเลยตัวเพราะว่า เสียออกไอ้หมดก็ออกมันเบิดซะกับบัว
สำหมอวีถอนแล้วมาหอนเฮียนยังบ่เศร้าปวด
อืม
บัดมาแย่งกระโจเบิ่งโอ้ยหมอถอนผิดเหลี่ยม
โอ้ย
ทำเป็นเหลี่ยมหลายคนเหรอตัว
ถอนถึงเหลี่ยมสิมันบ่ปวด
อืม มันหายไปนอนเลยนะ เห็นบ่พวกตอนเกี่ยวไรแต่ปากเพียว
ผู้เลี้ยงงัวก็อยู่ใกล้โพดคือสิเอิ้นมากินข้าวนำคือสิบ่ได้ยินดอก
เลี้ยงหลายๆคือเพิ่นเป็นแต่เลี้ยงม่วน
อืม
งัวหลายครับมันไปขาวๆเลยแนมไป
แม่นแล้วเพิ่นมีให้
ยังไม่ตีไม่สอบลูก
อืม
หลังจาก กินหญ้าในไร่แล้ว
ตะกี้
ได้ลงกินน้ำในห้วย
ตะกี้เขาเลี้ยงซ้ำนี่กันตัว
เพิ่นบ่ได้ตักน้ำให้กินหญ้า
งัวหน่อยเนาะนี่คือกันตัว
พวกที่จะวันเรื่อง
สิบตัวโต
เขาเลี้ยงครับมีเงินมีทองคือมือมีซื้อรถนี่ก็มั่วลอกบอกอะไรแบ่งอยู่
ตัวหน่อยตัวนี้
เขาไล่ลงห่วย
น้ำก็บ่ได้ตักให้กิน
ยามมื้อเช้ามื้อแลงแล่น <coughs> ได้ขุนงัว เออ แต่มึงสิแล่นได้คือซุมื้อมึงเสร็จแล่นซ้ำ
กินตอนมันเลยเด้ออยู่กินน้ำมันเลยนี่
สดน้ำมันห่อนมันกำลังห่อนเลย
อืม
อืม
เอาน้ำมันลงแซ่บ เสียเพิ่นว่ากินอยู่กินลอยแพอยู่บนอรรถเว้ย
เออ
เรื่องเขาแล้วเขาจะพาไปลอยแพอะไรบุ
บ่หนาวบ่
บ่ฮู้เขา
หนาหนาวเลยเด้
เกี่ยวเขาแล้วยามหนาวเด้ เฮายังลงห้วยบ่ได้เด้ยามนี้
ยามหนาว ยามหนาวล่ะเพิ่นสิไปเพิ่นว่ามันจังเป็นคลื่นแน่เพิ่นว่า
ยามนี้อากาศหนาวอยู่ได้แต่ว่าน้ำบ่ทันหนาว
น้ำบ่ทันเย็นมันน้อยสิเย็น
อืม
ถึงยำจำเขาผมที่กันยาได้ลงได้
อืมบ่เอาเลย
ยามนั้นยามนั้นน้ำมันเย็น
ยามมันบ่เย็น มันเป็นน้ำแข็งเลยเด้
น้ำมันเย็น
แต่ว่าในห้องน้ำข่อยอาบได้หนาวส่ำใดข่อยก็อาบได้ ข่อยบ่แคะในจังซั่นแต่ว่าคันลงแช่นี่นะข่อยบ่เอาเลย
เจ็ดแท้เอาติ
ข่อยอาบน้ำได้ น้ำอาบได้อยู่มื้อบ่มีว่าว่าขาล่ำว่าน้ำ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 หน้าหนาวเลย
อืม
ข่อยมันเป็นจังไง
หน้าหนาวอาบน้ำเย็นให้จะสูงดีเลย
อืมมันมันนอนม่วน
อืม
มาอาบแล้วห่มแพรอุ่น